หย่าแบบไหนให้เจ็บน้อยที่สุด ผมชอบคำถามนี้มากเลย และเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องวางแผน ทนายไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กฎหมายเพื่อฟาดฟัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือบริหารความเสี่ยง เพราะฉะนั้นคำว่าเจ็บน้อยที่สุด จากคำถามเนี่ยแปลว่าผ่านมาเยอะเห็นมาเยอะ และมันคือเรื่องที่สำคัญที่สุด เจ็บน้อยที่สุดคือ หนึ่ง ไม่ต้องไปศาล สอง ไม่ต้องโกรธเกลียดทะเลาะกัน สาม บริหารความเสี่ยงได้มากที่สุด อย่างทั่วๆไปที่ผมแนะนำเนาะในการร่างสัญญา สัญญาที่ดีที่สุดในโลกคืออะไร ผมใช้คำว่าในโลกเลยนะ สัญญาที่ดีที่สุดในโลกคืออ่านแล้วเนี่ยตกลงกัน แปลว่าภาษามันต้อง welcome ป้องกันและแก้ไขปัญหาบริหารความเสี่ยงได้มากที่สุดในสัญญามีให้ครบหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเริ่มดูคือ มันมีปัญหาอะไรบ้าง ที่มันจะค้างคากันอยู่ เพราะฉะนั้นคุณเอาเรื่องเหล่านี้มานั่งคุยกัน ลงดีเทลไอ้หนึ่งคือ ค่าเลี้ยงดูบุตร อ่า ใครจะออกเท่าไหร่วิธีไหนอย่างไรในตามแต่ละช่วงอายุ อันต่อมาคือ อำนาจปกครองบุตร ยังมีร่วมกันไหม หรือการตัดสินใจเรียนให้เป็นของใคร หรือในเรื่องของรักษาพยาบาล อำนาจปกครองบุตร ค่าเลี้ยงดูบุตร สินสมรส แบ่งสินสมรสกันอย่างไร เพราะมันอยู่ในชื่อทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะเงินสด อันต่อมาทรัพย์สินที่ปนกันกับสินส่วนตัวสินสมรสมันปนกันไปแล้วกับทรัพย์บางอย่างที่มันยังแบ่งไม่ได้ เช่น บ้านยังติด ผ่อนแบงก์อยู่ ไฟแนนซ์รถยังต้องผ่อนอยู่เรื่องหนี้ สามสี่ เรื่องนี้ ผมว่าควรจะต้องตกลงกันถ้าคุณคิดจะหย่าโดยเฉพาะ ความรู้สึกของลูก เห็นด้วยไหมครับ ถ้าท่านเห็นด้วย ฝากพิมพ์เห็นด้วยและแชร์คอนเทนต์นี้ให้กับคนที่คิดว่าท่านคิดว่ามีความเสี่ยงอยู่